สวัสดีครับ ตามคำขอนะครับวันนี้ ที่บอกว่าจะพาเพื่อนสมาชิก มาเที่ยวที่แก่งหินเพลิงนะครับ ตอนนี้มาเรียบร้อยเพื่อนสมาชิกเรากลุ่มใหญ่มาก
ไปร้านนี้เลย
โอเค
น้ำเหลืองๆมาแต่ก็ต้องดูด้วยต้นน้ำมีใครยืนเยี่ยวหรือเปล่า ไอ้เหี้ยน้ำเหลืองๆเอ้ยเงยหน้ามาเอาแมงเยี่ยวอยู่นี่หวะ
โอเคเลย
ก็กล้องถ่ายใต้น้ำเลย เออ มาแล้ว ดูท่านะครับดูท่านะครับ โอเคโอเคกล้องไหนกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ อ่า ไป
มาถึงแล้วนะครับแก่งหินเพลิงตามสัญญาที่จะพา เพื่อนๆสมาชิกมาเที่ยวกันนะครับบรรยากาศเป็นไงครับ บรรยากาศเป็นไงครับ ดู background นะฮะ
หาปลาเนาะก็ถามว่า ก็ถามว่ามาจากไหนบอกมาเล่มาเล่
นะ
เอา เอาเพลง สนับสนุนสนับสนุน เอาเอานี่ไหม เอาเพลงไหมเดี๋ยวผมคอยร้องให้กลับมาเถิดวันวะ
อากาศก็ดีน้ำเย็นมากๆน้ำเย็นมากๆอ่าดูนะครับ พี่หลงเราลงน้ำเรียบร้อยแล้วไม่เกรงใจใครเลยนะครับ อ่าเห็นแก่งหินเพลิงแล้วครับ บรรยากาศดีมาก
กินไม่ไหวต้มห่านดีกว่ามั้ง
<coughs> ระวังนะครับเกาะโขดหินด้วยนะครับ ค่อนข้างจะลื่นนิดนึงมีทราย
ลาดเลยลาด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 เข้าใจทำนั่นน่ะคิดดูเอา ลาดลาดลาดตัวเองด้วยตัวเองด้วย
พอยัง
ตัวเองด้วย
เนี่ยกลุ่มเราโตขึ้นก็เพราะไอ้นี่แหละ
ก่อนใช่ไหมค่อยก้มเนาะ
ครับครับ
เอารอรอเด้อ
ครับครับเช้านี้
ก็มาหาเรา
สมาชิกยังเหนียวแน่นนะครับเหมือนเดิมครับ
ได้ใครรอก็ใคร
ใครหล่อก็ยังหล่อเหมือนเดิมใครขี้เลมันก็ปั้นไม่ขึ้นเหมือนเดิมโอเคครับเช้านี้รายการส่องโลก ชาลีบางจักรรายงานณเช้านี้
ไม่ใช่ชา
ที่แก่งหินเพลิง
ยังหล่อเหมือนเดิม
ไปหัวลากไปเส้นไหน
น่าจะไปเครือสพัดหมดเลย
ไปเครือเลยเหรอคะ
ไปไปนี่ไปนี่ไปทางสุพรรณแล้วคุณเลี้ยวขวาออกด้วยตายตลิ่ง
มาแล้วครับถ่ายวิดีโอแล้วครับตอนนี้วิดีโอมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
นักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ เรามาอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติแก่งหินเพลิง
ตามสัญญานะครับวันนี้ที่ จะพาเพื่อนสมาชิกมาเที่ยวที่ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ บริเวณนี้เขาเรียกบริเวณสายใหญ่นะครับเป็นบริเวณ หน้าที่ทำการนะครับหรือเรียกอีกที่อีกอย่างหนึ่งว่าแก่งหินเพลิงนะครับ เป็นจุด ที่ท่องเที่ยวพักผ่อนเชิงธรรมชาติของอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับ
หลักสมศักดิ์
เอ้ยหลุมหลุมหลุม
ทางนู้นก็ดีนะนะตรงไหนมันจะมีข้างล่างมันจะมี ไม่มีก่อน ลงไปยูทูบยูทูบให้เพื่อนอิจฉาหน่อย
ดูบริเวณนี้สิฮะ เราคิดว่าจะมีเฉพาะธุรกิจ ร้านกาแฟที่ทำอาคารยื่นเข้าไปในแปลงนานะครับแต่นี่เป็นวัดนะครับนี่เป็นบริเวณในวัดนะครับ วัดพระแก้วมรกต พระแก้วมรกต
สวยมากเลย
ถ่ายรูปเหรอ